สวัสดีครับ นี่เราก็พามาชมสวนมะนาวเช่นเคยครับวันนี้ นี่น้ำตกที่เราทำไว้เนี่ยเอาปลามาปล่อยแล้วฮะ สอดเงินกับสอดทองฮะรู้สึกว่าจะออกลูกแล้วฮะเอามาปล่อยได้2 วันเอง ครับ พี่พาไปชม บ่อกระชังบกเลี้ยงปลาดุก บิ๊กอุยฮะ เป็นบ่อที่2จากที่เคยถ่ายให้กันดูไปแล้ว เป็นบ่อที่2เนี่ยเมื่อวานเพิ่งทำเสร็จมันมาเลยวันนี้ก็ซื้อพันธุ์ปลามาลองผิดลองถูกฮะ ก็ หลังจากบ่อแรกฝั่งขวามือนะฮะ ปล่อยไปได้แล้ว1 อาทิตย์100 ตัว ก็ ให้ กินอาหารดีครับ ตอนนี้กำลัง ให้อาหารเม็ดเล็กของปลาดุกอยู่ นี่ฮะบ่อนี้ เม็ดเล็กของปลาดุก ตอนนี้100 ตัวแล้วครับ ไม่มีตายสักตัวเลยเนาะเพราะว่าเรานี่ผมใช้2 ชั้นใช้สแลนนี้ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง อะไรนี้มาดูบ่อซ้ายมือนี่ครับ วันนี้มันหมาดเลยเพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้แล้วก็แช่น้ำไว้วันหนึ่ง เมื่อกี้เพิ่งไปเอาพันธุ์ปลาดุกมาที่คลองสี่ ก็นี่ฮะเพิ่งเสร็จเลย ให้ดูรวมๆ นี่ครับ ก็ปลาดุกทั้งคู่ฮะก็ลองดู ในนี้ก็ ครับในนี้ก็ เป็นลูกปลาดุกใหม่กำลังปรับอุณหภูมิอยู่นะ นี่ฮะแช่ไว้ตั้งแต่ตอนบ่าย 3:30ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแล้ว ให้เขาปรับอุณหภูมิกลับไปเนี่ย น้ำใหม่กับน้ำเก่าที่ ซื้อเข้ามาเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ผักตบก็จะใส่แต่ตอนเด็กๆเนี่ยนะครับพอโตแล้วก็จะไม่ใส่แล้วเดี๋ยวน้ำมันจะขุ่นนี่คือรางครอบแอร์นะ รางครอบแอร์เนี่ย เพื่อกั้นไม่ให้ผักตบมันออกไอ้นั่นก็คือ รางครอบแอร์จะเป็นปล่องไว้ให้มันแบบปลาดุกมันเข้าไปอยู่อะไม่รู้มันจะเข้าไปอยู่หรือเปล่า นี่ฮะ ก็ไม่มีอะไรครับวัสดุก็มีสแลน บ่อแรกก็ กระชัง350เนาะ กระชัง350ปลาดุก100 บาทก็ตัวละบาท100 ตัวเป็น450แล้วก็ซื้อสแลนมาอีกเนี่ย300ก็ บ่อหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ700ครับ แล้วบ่อนี้ก็กระชัง350กระชัง350เนาะสแลนซื้อมาเมื่อวาน305 เมตร กระชัง300เป็น700ลูกปลาดุกอีก100ตัวก็เป็น เท่าไหร่วะ300 350 650เป็น750ก็2กระชังเนี้ยก็750ทั้งหมด2บ่อก็ตกประมาณ 1,500 นะที่ลงทุนไป ก็นี้ ก็เนี่ยนะฮะเพิ่งประกอบเสร็จเมื่อวานนี้เพราะมันอยู่ในที่โล่งนะ ตอนแรกกะว่าจะเอาไปเลี้ยง นู่นครับ หลังห้องน้ำมันจะมีร่มเนี่ย แล้วก็ลองดูฮะ นี่ผมเอามาลงบ่อหนึ่งนะอาจารย์เขาสนใจแล้วก็เลย ลองดูอีกบ่อหนึ่งแล้วกันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวปล่อยให้มัน ชินกับน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะให้อาหารวิธีให้อาหารก็ถามเขามาแล้วเมื่อกี้ว่า ลูกปลาดุกนะ <coughs> ลูกปลาดุกควร ต้มน้ำเดือดๆอะ แล้วเอาหัวอาหารเบอร์เล็กสุดอะใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปหน่อยคือ มันยังงับไม่ได้มันปากมันเล็กก็มันยุ่ยง่ายกว่าพอทิ้งลงไปปุ๊บมันก็กินเลย เนี่ยนะเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ยวิธีดึง นี่เดี๋ยวดึงเดี๋ยวปล่อยเลยดีกว่าอ่ะผมปล่อย น่าจะได้แล้วล่ะนะ2 ชั่วโมงกว่าแล้ว เนี่ย ปุ๊บมีตายไหมเอ่ย ไม่มีนะ คราวนี้ก่อนจะปล่อยก็ ถามอาจารย์เข้ามาเหมือนกันอีกนั่นแหละ ปล่อยน้ำเข้าไปในนี้ก่อน ให้น้ำมันเข้าไปในถุงก่อนน้ำจากข้างนอกเนี่ย ปรับอุณหภูมิก่อน เนี่ย เอาน้ำเข้าไปในถุง น้ำในบ่อเนี่ย ให้เข้าไปในถุงก่อน ให้มันอยู่ในแป๊บหนึ่ง แล้วจากนั้นก็ค่อยๆ ปล่อยมันออกมา เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ปึ๊บ นี่ทุกคนนะโอ้มาแล้ว ออกมาแล้วนู่นไงนู่น หมดยัง ไปแล้วนู่น เห็นไหม ไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปเตรียมเหยื่อ ครั้งแรกของเขา ก็เดี๋ยวเราไปเตรียมเหยื่อ อันนี้เหยื่อมาแล้วปล่อยไปแล้ว เรียบร้อยคนคนนี้กำลังสำรวจบ่ออยู่ โอเค เอาแล้วนะ ไม่เหลือค้างนะ ว่ายกันใหญ่เลยตัวดำมองไม่เห็น ว่าย กำลังสำรวจพื้นที่กันใหญ่เลย100 ตัวครับเนี่ย100 ตัว โอเค เล็กอะปากมันยังแบบว่างับเหยื่อไม่ได้อันนี้คือเราจะต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนเพื่อ ใส่เกลือนิดนึงนะที่ฟาร์มเขาบอกต้มน้ำร้อนเพื่อ เอาเหยื่อที่มันแข็งๆให้ละลายนุ่มๆนิดหน่อยถึงจะให้อาหารเขา เดี๋ยวเราต้มน้ำก่อนนะ ครับนี่ก็คือเหยื่อมัน เนี่ย เป็น ปลาดุกเม็ดเล็ก เนี่ย นี่นะ เพราะว่าตอนแรกซื้ออันนี้มาใช้ไม่ได้เขาหลอกขายไอ้เม็ดเล็กนั่นหรอก ไม่รู้มันเหมือนไม่มีสารอาหารอะใส่ลงไปแล้วมันปลาไม่กิน ตอนแรกซื้อมา เม็ดมันต่างกันอยู่นะ นี่จะเล็กกว่าหน่อย ปลาจะกินง่ายกว่า นี่เดี๋ยวเราจะต้ม เนี่ย ละลายแค่นี้พอสองบ่อ บ่อละครึ่งนะเนี่ยละลายแค่นี้ เนี่ย ก็ อันนั้นใส่เกลือไปแล้วใช่ไหม นี่ มันไม่ต้องร้อนมากใส่อุ่นๆพออุ่นๆปุ๊บก็เดี๋ยว นั่นเลย เราต้องไปหากระแป๋งมาใส่กัน เนี่ยนะทุกคนหลังจากเราต้มเสร็จแล้วนะ มันจะนิ่มๆแล้วคราวนี้เราก็จะตักให้ เราเดินมาดูเขากินกัน มันจะขึ้นมาไหม มาแล้วทุกคน เริ่มมากินแล้วนะ มันจะอ่อนครับมันจะกินง่ายกว่านะ นี่ครับ เดี๋ยวก็หมดครับ บ่อนี้อีกแป๊บหนึ่ง ถ้าจะให้ ลองดู มันจะไม่กินอาหารประมาณวันสองวันละพรุ่งนี้ถึงจะเริ่มกิน เราทิ้งไว้ก่อนเผื่อมันกิน เพราะเพิ่งลง นะ เนี่ยบางตัวก็จะกินละ เนี่ยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูติดตาม ฝากติดตามดูครับว่าอีกเดือน2เดือนนี้มันจะเป็นยังไงแต่เขาเริ่มกินกันแล้วนะ เริ่มหิวแล้วกินแล้วบ่อที่2เพิ่งปล่อยไปกินเริ่มกินแล้ว กินแล้วนะ ทิ้งไว้ เผื่อหิว ปกติเปลี่ยนน้ำวันแรกผมมันไม่น่าจะกินอาหารนะ คงหิวแล้วแหละ โอเคครับผู้ชมฝากติดตามด้วยนะครับ2บ่อนี้ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผมก็ไม่เคยเลี้ยงหรอก เพิ่งมาเลี้ยง ทำตอนนี้มันช่วงโควิดหยุดงานหลายวัน ครับผมก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับเผื่อได้ไปทำจริงๆจัง ครับฝากติดตามช่องโกเอ็มนักรบ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ